สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับเมื่อนี้นะครับมาพบกับผมนะครับมีสาระดีๆมานำเสนอนะครับเมื่อนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับผู้ออกรถใหม่นี่หลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนี่ก็เตรียมส่งเพื่อนนี่เตรียมส่งมืออื่นมือฮื้อนี่นะครับสำหรับ NP 542นะครับก็มีคำถามเข้ามานะครับสำหรับมือใหม่นะครับบางคนก็โทรมาถามผมแนงสิว่า มือใหม่นี่นะครับการอัดจารบีนะครับเป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับลูกค้าอยากจะสอบถามมายังรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจำเป็นต้องอัดจารบีบอนะครับคำถามแรกนะครับผมตอบเลยว่าจำเป็นต้องอัดจารบีนะครับ อย่างหน่อยๆนะครับก่อนเหตุงานนะครับคันขี่ข้านอีหลีนะครับคันขี่ข้านเฮ็ดอีหลี อย่างน้อยนะครับ1อาทิตย์1สัปดาห์ต่อการอัด1ครั้งนะครับ2วิธีการอัดจังไหนภาษาลูกค้าถาม หลักการง่ายๆแค่ให้รู้สึกว่าเขาอัดเราให้มันมีจารบีเข้าไป บ่ต้องให้มันเปดออกหลายครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแค่ปืด2ปืดให้มันรู้สึกว่ามีแรงดันเข้าไปอัดจารบีเข้าไปก็พอนะครับ3จารบีนะครับใส่เกรดไหนนะครับสามารถซื้อร้านทั่วไปนะครับแจ้งเขาว่าเกรดใช้กับรถไถนะครับมันก็จะมีเกรดอยู่แล้วนะครับเป็นเบอร์ครับผมจำเบอร์ไม่ได้แต่ว่าก็บอกเขาเลยว่าเกรดใช้กับรถไถมันจะมีเขียนอยู่ข้างกระปุกนะครับเขียนอยู่ข้างกระปุกอยู่นะครับสามารถใส่ได้นะครับกับทุกจุดในรถไถนะครับ4นะครับสำหรับ NT 542นะครับมีจุดอัดจารบีที่ควรนะครับที่ควรจะอัดเนี่ย ตรงไหนบ้างนะครับผมจะพามาชมกันนะครับอ่ะมา จุดสำคัญนะครับของการอัดจารบีนะครับสำหรับการใช้รถไถเนาะก็คือบริเวณคานหน้านะครับถือว่าสำคัญที่สุดเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับ NT 542นะครับคันนี้เป็นรถใหม่นะครับเตรียมส่งเนาะผมจะให้เบิ่งก่อนจุดแรกนะครับจุดแรก เห็นไหมครับตุ๊กตาหลังเห็นไหมครับนี่ มองนี่นะครับนี่ ตุ๊กตาหลังหนึ่งนะครับพอมีหลังแล้วก็ชิมีหน้า ตุ๊กตาหน้าเห็นไหมครับนี่มันก็อยู่ทั้งหน้า ตุ๊กตาหลังตุ๊กตาหน้า ลูกหมากนะครับบริเวณลูกหมากนะครับ เห็นมีหัวสิอัดใส่เลยครับ ลูกหมากก็มี2จุดนะครับหัวกับท้ายนะครับ ลูกหมากเลี้ยวนะครับบังคับเลี้ยวนะครับก็มีซ้ายขวานะครับมีซ้ายขวาเห็นไหมครับนี่ มีตรงนี้แล้วก็มีข้างนู้นอีกนะครับหองมีหัวอัดจารบีอย่างที่บอกคืออัดให้รู้สึกว่าจารบีมันเข่าเปด2เปดกับพ่อบ่ต้องอัดใส่หลายนะครับแต่ต้องอัดบ่อยๆเพื่อให้เกิดการหล่อลื่นในระบบคานนะครับบ่ให้จุดหมุนจุดต่างๆมันเสียดสีกันเป็นการยืดอายุนะครับการทำงานนะครับ ต่อมานะครับ โค้งใบดัน มองประกับใบดันนี่ครับเห็นไหมนี่ครับมีจุดอัดสองข้างเข้ากับอัดข้างนี้อัดข้างนั้นด้วยกันนะครับก็ต้องอัดนะครับอย่างขี่ให้กันอย่างที่บอกคือ7วันหรือ1สัปดาห์นะครับควรจะอัด1ครั้งนะครับ ถ้าได้ดีหลีกับ2มือครั้งก็ได้ครับ บ่นั่นกับ7มือนะครับ7มืออัด จุดต่อมาพวกขาขัดนะครับขาขัด เห็นไหมครับมันก็จะมีจุดอัดขาขัดบริเวณขาขัด ถ้าอัดได้ก็อัดครับ หรือถ้าอัดบ่ได้กับเวลาสร้างไป service พวกขาขัดพวกอย่างสร้างก็จะปรับตั้งให้อยู่แล้วนะครับก็ให้เขาอัดให้พร้อมนะครับก็แจ้งเขาปกติสร้างเขาก็จะจัดการให้พร้อม นะครับหลักๆสำหรับตัวรถมีซัมนี่นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นผานอย่างเช่นผานหาอย่างนี้ครับที่ติดไปกับตัวรถนี่ครับอย่างเช่นนี่เห็นไหมครับมีจุดอัดอยู่หัวมันนี่ครับ กับจุดอัดมองนี่เห็นไหมครับมันก็จะมีจุดให้เขาอัดจารบีดังนั้นเขาจำเป็นนะครับที่ต้องอัดเพื่อให้เกิดการล่อลื่นในระบบของมันนะครับบ่ให้มันเกิดการเสียดสีกันหลาย เป็นการยืดอายุการทำงานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคำถามคลาสสิกนะครับที่นอกจากการอัดจารบีจะซอยยืดอายุการทำงานของระบบคานหน้าแล้วนะครับ ลูกค้ามักถามว่าเฮ็ดจังไดซีลมันจังหัวซานะครับซีลมันจังหัวซานะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าในระบบต้องอธิบายก่อนว่าในระบบการทำงานของคานหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีความร้อนสะสมอยู่แล้วในคานหน้านะครับแต่รถอิเซกิดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีระบบ เดินอากาศของมันก็คือมีการหายใจของมันมีท่อระบายอากาศออกมาระบายแรงดันของมันออกมาอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะซอยได้ระดับหนึ่งสำหรับรถไถอิเซกิคือลดความร้อนสะสมในคานลดแรงดันสะสมในคานกับซอยยืดอายุการใช้งานได้ดีนะครับสำหรับรถไถอิเซกิเขาออกแบบมาดีสำหรับในจุดนี้นะครับทางญี่ปุ่นเขาคำนึงถึงตรงจุดนี้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ซอยได้หลายก็คือเวลาเฮ็ดงานแล้วนะครับซุ่มขี้ตมขี้ดินเกาะอยู่น้ำดุมล้อ นะครับเกาะอยู่น้ำดุมล้อนะครับเกาะอยู่น้ำซอกหลืบดุมล้อจังซี่ ผมขอแนะนำนะครับว่าเลิกงานแล้วนะครับกลับบ้านมาขันขี้คาดล้างรถนะครับเอาน้ำเขาเนี่ยครับฉีดทางใส่ล้อสองล้อ ล้อหน้าล้อหลังนะครับทั้งเบิด4ล้อฉีดใส่บริเวณขี้ตมมันเกาะนะครับเพื่อเฮาลดโอกาสในการที่ขี้ดินมันสิเข้าไปในระบบเพื่อป้องกันนะครับบ่ให้พวกระบบนี่ มันมีขี้ดินเข้าไปแล้วเฮ็ดให้เกิดการเสียดสีเฮ็ดให้เกิดการรั่วซึมเฮ็ดให้เกิดช่องว่างของอากาศเข้าไปได้อย่างนี้นะครับเนาะ ดูแลได้ซ้ำนี่ครับดูแลได้ซ้ำนี่ก็คือต้อง ล่างแหละครับคันขี้ข้านก็หัวแน่ๆครับคันประเภทแบบไปฮอดแล้วลงหน้าตมหน้าอย่างมากขี้ดินเกาะเต็มสักลากอยู่บ่แล้วบ่เลิกบ่ล่างก็เทือกันจังไดก็หัวครับเพราะว่าขี้ตมเข้าไปในระบบนะครับเนาะอ่ะฝากไว้นะครับสำหรับสาระดีๆมื้อนี้ครับจุดอัดจารบีนะครับ NT 542นะครับ ก็คันผู้ลูกค้าหรือบ่แม่นลูกค้าผมก็ตามนะครับมีคำถามนะครับสามารถโทรมาสอบถามผมได้ที่เบอร์089นะครับ576 1986นะครับ089 576 1986นะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ